บทที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง เริ่มใหม่อีกครั้ง หากเป็นไปตามนี้ไม่ว่าพวกเขาจะไม่มีทะเลจิตสำนึกของสมองบรรพชนผู้สร้าง ตราบใดที่ฝึกฝนเคล็ดวิชานี้พวกเขาก็ยังมีวิธีในการจัดการติงถง สภาพจิตใจของติงห้าวอราวกับท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆครึ้ม ก่อนจะมีแสงอรุณสาดส่องลงมาสลายเมฆดำจนสิ้น เมื่อตระหนักได้ดังนี้แล้วติงห้าวอจึงไม่คิดตามหาทะเลจิตสำนึกของสมองอีกต่อไป แต่ตัดสินใจจะกลับไปฝึกฝนกระบวนท่าวิชาไร้พ่ายใหม่อีกครั้งเพื่อให้บรรลุขั้นสมบูรณ์ สำนักพินิจกระบี่ หลังจากกลับไปแล้วติงห้าวอก็ตรงไปที่เขาพินิจกระบี่ ปิดด่านกักตนนอกจากเสียเยโว่แล้วก็ไม่มีผู้ใดล่วงรู้ว่าเกิดสิ่งใดขึ้น กระบวนท่าวิชาไร้พ่าย ภายในทะเลจิตสำนึกติงห้าวอกลับไปหยิบวิชายุทธนี้ขึ้นมาศึกษาพินิจอีกครั้ง ทบทวนครุ่นคิดทดลองทำศึกษา ไปทีละขั้นทีละตอน ไม่ว่าจะเป็น สิบสอง ขั้นหลักแห่งปัญญา สิบสอง กระบวนท่าสังหารแห่งหลักการต่อสู้ หรือหลักแห่งจิตใจล้วนถูกพินิจศึกษาอย่างถี่ถ้วน กระบวนท่า วิชา ไร้พ่าย สามคำแสดงให้เห็นถึงความสามารถของวิชายุทธอย่างเต็มที่ ทั้งสามต่างมีผลลัพธ์และความสามารถแตกต่างกัน กระทั่งจนถึงตอนนี้ติงห้าวอก็ยังรู้สึกว่าวิชายุทธนี้ลึกล้ำเป็นอย่างมาก เต็มไปด้วยความลึกลับราวกับมีชั้นหมอกขวางกั้น ทำให้เขามองไม่เห็นวิชายุทธนี้ได้อย่างชัดเจน ทั้งยังมองไม่เห็นว่าไกลหรือก้าวหน้าได้แค่ไหน พึงทราบว่าติงห้าวอในตอนนี้ไม่ว่าด้วยสายตาหรือความสามารถของติงห้าวอ ขอเพียงเป็นวิชายุทธหรือหลักแห่งจิตใจที่ใครสักคนบนโลกแสดงออกมาได้ ติงห้าวอก็สามารถมองออกถึงกลยุทธ์ เคล็ดลับและการเคลื่อนไหวได้อย่างชัดเจน กล่าวได้ว่าตราบใดที่เขาต้องการ ก็สามารถถลอกเลียนแบบได้อย่างง่ายดาย อาจทำได้ดีกว่าเจ้าตัวเสียด้วยซ้ำ นับว่าเขาเป็นยอดฝีมือผู้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกอย่างแท้จริง แต่เมื่ออยู่ต่อหน้ากระบวนท่าวิชาไร้พ่าย ติงห้าวอไม่รู้สึกว่ามันง่ายเช่นนั้น กลับกันเหมือนกับหนูตัวน้อยแทะกระดองเต่า ให้ความรู้สึกกว่าตนด้อยกว่า แน่นอนว่าเขาเคยฝึกกระบวนท่าวิชาไร้พ่ายในอดีต ย่อมคุ้นเคยเป็นอย่างดี เพียงแต่การฝึกฝนมันมีข้อเรียกร้องสูง แม้ว่าติงห้าวจะเคยมีรากฐานมั่นคงมาก่อน แต่มันไม่ได้บริสุทธิ์และถูกผสมเข้ากับวิถีแห่งดาบและกระบี่ในช่วงกลางและปลาย ทำให้รากฐานไม่มั่นคงจำเป็นต้องค่อยๆศึกษาดูอย่างละเอียดไม่สามารถไปอย่างรวดเร็ว ฝึกฝนไม่หยุดหย่อน เวลาค่อยๆคล้อยผ่านไป ในไม่ช้าติงห้าวอก็ปิดด่านฝึกตนถึงสองเดือน ตอนนี้ติงห้าวอกำลังปิดตานั่งขัดสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้เก่าแก่ขนาดใหญ่ ใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมาทีละใบไม่อาจเข้าใกล้เขาได้ ราวกับมีมือมาจับใบไม้เหล่านี้วางลงบนพื้นอย่างแผ่วเบา ขณะนี้ใบไม้กองสุมกันเป็นวงโดยมีเขาเป็นจุดศูนย์กลาง ดั่งสายลมยามฤดูใบไม้ร่วงพัดผ่าน รอบกายของติงห้าวอไร้ซึ่งเสียงหรือแสงสีใดๆเขาเพียงนั่งเงียบด้วยความสงบนิ่ง ราวกับพระชรานั่งทำสมาธิหากไม่มีเสียงลมหายใจแผ่วเบาออกมาในนานๆครั้งเกรงว่าจะมีคนเข้าใจผิดว่าเขาเป็นศพไปเสียแล้วทันใดนั้น คลื่นประหลาดก็กระเพื่อมออกมาจากร่างกายเขา ราวกับคลื่นแสงกระจัดกระจายออกไปทุกทิศทาง อากาศประหนึ่งแอ่งน้ำถูกหินโยนใส่เกิดเป็นระลอกคลื่น มีเสียงแผ่วเบาคล้ายฟ้าร้องคำรามออกมาไม่หยุด ประหนึ่งเกิดพายุฝน ใบไม้ทั้งหมดรอบตัวติงห้าวอถูกคลื่นลมผันผวนนี้ดูดเข้าไป หลังเกิดความวุ่นวายเล็กน้อยเสียงทั้งหมดก็เงียบหายเหล่าใบหายไปอย่างแปลกประหลาดราวกับไม่เคยมีมาก่อน ทั้งพื้นดินเองก็สะอาดขึ้นกว่าเดิม คิ้วของติงห้าวอขยับเล็กน้อยจากนั้นดวงตาก็ค่อยๆเปิดขึ้นคล้ายมีลำแสงสองเส้นพุ่งออกจากดวงตาของเขา ผ่านอากาศทะลวงหมู่เมฆทะลุท้องนภา ถอน หลังหนึ่งคำออกจากปากติงห้าวอพลังที่ห่อหุ้มทั่วทั้งยอดเขาก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆด้วยความเร็วประหนึ่งกระแสน้ำหลาก บนท้องฟ้าเหนือสำนักพินิจกระบี่ เงาของยอดเขากระบี่อำพรางปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง เหล่าลูกศิษย์จำนวนนับไม่ถ้วนของสำนักพินิจกระบี่ รวมถึงเหล่าผู้อาวุโสต่างทราบดีว่าผู้อาวุโสสูงสุดได้ออกจากการปิดด่านของตนแล้ว แม้สายตาจะถูกปรับชัดแล้วแต่ติงห้าวอก็ยังขมวดคิ้วเล็กน้อย หลังจากนิ่งไปครู่หนึ่งเขาก็ถอนหายใจแล้วพูดพึมพำ ข้าฝึกฝนมาถึงสองเดือนแล้วแต่กระบวนท่าวิชาไร้พ่ายยังก้าวหน้าไปไม่ถึงครึ่ง ไม่ได้การหากยังฝึกต่อไปเช่นนี้เกรงว่าต่อให้ผ่านไปหนึ่งร้อยปีก็ไม่อาจสำเร็จ ด้วยระดับพลังความเข้าใจความสามารถหรือกระทั่งคำพูดของเขาล้วนสัมผัสได้ทั้งโลกสวรรค์มรรคายุทธวาจาของเขาเสมือนองค์การสวรรค์สิ่งมีชีวิตใดๆไม่อาจขัดขืนถึงแม้จะมาถึงขั้นนี้แล้วแต่ติงห้าวอก็คาดไม่ถึงว่าผ่านมาสองเดือนแล้วเขายังไม่อาจก้าวหน้าได้ถึงครึ่งทาง แน่นอนว่าโดยทั่วไปแล้วหากต้องการฝึกฝนวิชาใดๆจะปิดด่านฝึกฝนแปดปีสิบปีหรือร้อยปีล้วนเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับปุถุชนทั่วไปแล้วการฝึกฝนกระบวนท่าวิชาไร้พ่ายที่มีความสามารถท้าทายสวรรค์แม้ว่าจะฝึกฝนไม่หยุดตลอดสองเดือนก็แทบไม่เห็นผลเนื่องจากความยากในการเรียนรู้เป็นเหตุให้ผลออกมาเช่นนี้ แต่ติงห้าวอเป็นใครกัน ผู้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของสังสารวัฏหกเส้นทาง อยู่เหนือสิ่งมีชีวิตนับร้อยล้าน ปัญหาที่คนทั่วไปมองไม่เห็นเขาสามารถมองออกได้อย่างง่ายดาย หลังจากคลำหามาสองเดือนท้ายที่สุดเขาก็ค้นพบด้วยความน่าเสียดายว่าถึงแม้เขาจะฝึกฝนกระบวนท่าวิชาไร้พ่ายต่อไปก็เกรงว่าจะไม่อาจถึงจุดบรรลุสมบูรณ์ได้ เขารู้ดีว่าเหตุผลหลักคือยามที่เขาฝึกฝนเคล็ดวิชานี้เขาไม่ได้ฝึกฝนมันเป็นหลักแถมยังใช้มันเป็นตัวช่วยไปผสมผสานกับเจตจำนงแห่งดาบและกระบี่ ขณะนั้นเอง มีแสงสีขาวหนึ่งสายพุ่งลงมาจากท้องฟ้าสู่เขากระบี่อำพราง แสงนั่นคือเสียเยโว่ ค่อยยังชั่วข้ารอจนกระทั่งเจ้าออกจากด่านมาในที่สุดด้วยความสามารถของเจ้าในตอนนี้หากต้องการจะฝึกวิชายุทธก็เป็นเพียงเรื่องง่ายๆยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าผ่านมาตั้งสองเดือนแล้วเจ้าจะต้องไม่ทำให้ข้าผิดหวังแน่เจ้าก็เป็นอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้เหมือนข้าย่อมสามารถรู้ได้อย่างกระจ่างแจ้งถ้างั้นเจ้า ทันทีที่เสียเยโว่มาถึงหน้าติงห้าวอก็พูดพล่ามออกมายกใหญ่ ตอนนี้แก้มของมันพองออกปากก็กำลังเคี้ยวอะไรสักอย่างเห็นได้ชัดว่ากำลังกินอะไรอยู่ทำให้คำพูดที่ออกมาอู้อี้เล็กน้อยติงห้าวอมองดูก้อนในลำคอของเสียเยโว่ที่เกิดจากการพยายามกลืนอะไรบางสิ่งเข้าไปอย่างเต็มคำก่อนค่อยๆจัดเสื้อผ้าของตัวเองแล้วกล่าวว่าไม่ใช่ข้ามาถึงทางตันไม่รู้จะฝึกฝนกระบวนท่าวิชาไร้พ่ายต่อไปเช่นไร อะไรนะแค่แค่มันติดคอข้า เจ้าสัตว์เลี้ยงช่วยด้วย เมื่อเสียเยโว่ได้ยินก็เบิกตากว้างทันใดนั้นก็หายใจไม่ออกเนื่องจากสิ่งที่กินอยู่ในปากติดอยู่ในลำคอไม่สามารถกลืนเข้าหรือคายออกได้สร้างความอึดอัดเป็นอย่างมาก มองแล้วติงห้าวอกอดรู้สึกขบขันขึ้นมาเล็กน้อยไม่ได้เมื่อได้ยินมันร้องขอความช่วยเหลือจึงช่วยเหลือแมวโดยการยื่นมือออกไปเคาะหัวมัน แค่เจ็บแค่เจ็บปือกอฟู่วอในที่สุดก็โล่งสบายแล้ว หลังจากกระโดดโลดเต้นไปมาสักพักในที่สุดมันก็ได้รับความช่วยเหลือจากติงห้าวอจนสามารถกลืนก้อนที่ติดคอลงไปได้จึงหันไปสนใจติงห้าวอก่อนจับจ้องด้วยดวงตาหนึ่งเล็กหนึ่งใหญ่มองมาอย่างสงสัยแล้วเอ่ยถามเจ้าไม่สามารถฝึกฝนต่อไปได้ เจ้าล้อข้าเล่นหรือ รากฐานไม่มั่นคงสลับซับซ้อนไม่ชัดเจน ติงห้าวอตอบกลับอย่างไม่ใส่ใจนัก ไม่มีทางเช่นนั้นพวกเรา แม้เสียเยโวจะไม่ชอบฝึกฝนแต่ก็เข้าใจความหมายของคำพูดติงห้าวอหากแต่เมื่อมันกำลังจะพูดอะไรบางอย่างก็ได้ยินอีกฝ่ายพูดขึ้นมาอย่างแช่มช้าในเมื่อฝึกฝนต่อไม่ได้เช่นนั้นพวกเราก็คงทำได้แต่ใช้แผนสองแผนสอง โอ้ใช่แล้วยังมีแผนนั้นอยู่เจ้าแน่ใจหรือว่าต้องการจะทำเช่นนั้น เสียเยโวถามหลังจากครุ่นคิด เมื่อเห็นติงห้าวอพยักหน้าด้านหลังของเสียเยโวพลันปรากฏแสงสว่างวาบขึ้นก่อนกลายเป็นปีกสีขาวคู่หนึ่งแล้วบินขึ้นสูงท้องฟ้าก่อนทิ้งท้ายไว้ว่าถ้าอย่างนั้นข้าจะไปบอกให้เสี่ยวชุนชิวนำสิ่งของเหล่านั้นมา พูดจบร่างของมันก็หายไปในท้องนภา ติงห้าวอยืนอยู่ตรงนั้นมองขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างเงียบงัน ไม่รู้ว่าเขากำลังคิดสิ่งใดอยู่ ความจริงแล้วเมื่อสองเดือนก่อนในยามที่เขาศึกษากระบวนท่าวิชาไร้พ่าย เขาก็ตระหนักได้ถึงจุดนี้อยู่บ้าง จึงได้คิดหาทางออกเอาไว้แล้วดังนั้นเมื่อรู้ว่าตนไม่สามารถฝึกฝนต่อได้จึงไม่ได้รู้สึกเสียใจมากนัก ส่วนแผนที่สองของเขานั่นก็คือการรื้อรากฐานที่มีอยู่ทิ้งแล้วเริ่มฝึกฝนใหม่อีกครั้ง ตามความคิดของติงห้าวอในเมื่อตอนนี้กระบวนท่าวิชาไร้พ่ายถูกผสมและไม่บริสุทธิ์อีกต่อไป เขาจึงควรเริ่มฝึกฝนใหม่ตั้งแต่ต้นอีกครั้ง ถ้าหากรากฐานถูกทำลายไปพลังงานที่ถูกผสมผสานย่อมสลายตามไปเป็นธรรมดา ถ้าหากฝึกฝนขึ้นใหม่ย่อมไม่มีปัญหาเรื่องการเจือปน แต่วิธีนี้สิ้นเปลืองทั้งแรงและเวลาเป็นอย่างยิ่ง หากไม่ใช่เพราะเขาไม่สามารถฝึกฝนต่อไปได้แล้ว ติงห้าวอคงไม่เลือกใช้วิธีนี้ ยิ่งไปกว่านั้นหากจะเริ่มฝึกฝนใหม่อีกครั้งจำเป็นต้องรวบรวมวัตถุดิบลับมหาศาลสำหรับการหลอมรวมธาตุทั้งห้า แม้ว่าการฝึกยุทธจะแพร่หลายในปัจจุบัน แต่วัตถุดิบลับหลอมรวมธาตุทั้งห้ายังคงไม่ใช่สิ่งที่พบเจอได้ทั่วไปตามท้องถนน อย่างไรก็ตามหากต้องการจะหามันมาเป็นปริมาณมาก ขอเพียงแค่มี เงิน ย่อมไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใด ทว่าหากต้องการวัตถุดิบลับหลอมรวมธาตุทั้งห้าระดับสูง มีเพียงแค่เงินไม่อาจรวบรวมได้ แต่ปัญหานั้นไม่ใช่เรื่องยากสำหรับติงห้าวอในตอนนี้ เพียงแค่เขากล่าวออกมาหนึ่งคำวัตถุดิบลับหลอมรวมธาตุทั้งห้าที่สมบูรณ์ที่สุดทั่วทั้งสังสารวัฏหกเส้นทางจะถูกรวบรวมมากองไว้ด้านหน้าเขาภายในช่วงเวลาสั้นๆเมื่อสองเดือนก่อนหน้าที่เขาจะเริ่มปิดด่านฝึกตนสั้นๆเขาก็ได้สั่งให้ติงชุนชิวรวบรวมวัตถุดิบลับหลอมรวมธาตุทั้งห้าระดับต่างๆช่วงเวลานี้สำนักพินิจกระบี่รวบรวมวัตถุดิบลับมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงวันนี้ที่วัตถุดิบลับระดับสมบูรณ์ถูกรวบรวมนำมากองสุมไว้มากมายราวกับเป็นของทั่วไปไร้ราคา ใช้เวลาเพียงไม่กี่อึดใจลำแสงสีขาวก็พุ่งเข้ามาที่เขากระบี่อำพรางอีกครั้งก่อนปรากฏเป็นร่างของเสียเยโว่ จูจูจูเจ้าสัตว์เลี้ยงข้ากลับมาแล้วข้าเร็วมาไหมละวัตถุดิบลับหลอมรวมธาตุทั้งห้าทั้งหมดอยู่ในกระเป๋ามิติของข้าแล้วเสียเยโว่ลอยอยู่กลางอากาศตบมือลงบนถุงเก็บของที่ท้องของมัน ดีมากพวกเราไปกันได้แล้ว ติงห้าวอหันไปมองเสียเยโว่ก่อนจะพยักหน้าเตะส้นเท้าส่งตัวเองลอยขึ้นไปอยู่ด้านหน้าเสียเยโว่ในทันที เสียเยโว่ร่อนลงไปบนไหล่ของติงห้าวอทันใดนั้นร่างของทั้งสองก็ค่อยๆเลือนหายไปคล้ายหมอกควัน ขณะเดียวกับที่ติงห้าวอจากไปเสียงของเขาก็ดังขึ้นมาในหูของญาติและสหาย ข้าจำเป็นต้องออกท่องโลกเพื่อฝึกฝนกระบวนท่าวิชาไร้พ่ายใหม่อีกครั้ง ช่วงนี้จะไม่อยู่ที่สำนักขอให้พวกเจ้าดูแลตัวเองกันดีๆ บทที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม เกลือกกลั้วกับชาวโลกสวรรค์มัคคายุทธ ในวันนั้นติงห้าวอก็พาเสียเยโว่และวัตถุดิบลับหายไปจากโลก ยกเว้นตัวพวกเขาเองแม้แต่คนของสำนักพินิจกระบี่และญาติสนิทมิตรสหายก็ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาเดินทางไปที่ไหน คล้ายพวกเขาหายสาบสูญไปจากโลก ไม่ปรากฏตัวขึ้นมาในตาของผู้คนเป็นเวลานาน หัวเมืองเหนือซึ่งเคยเป็นหัวเมืองใหญ่อันดับที่สาม ในตอนนี้ได้ลดลงไปอยู่ในอันดับของหัวเมืองหนิง ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยสินค้ามากมาย พื้นที่กว้างใหญ่อัจฉริยะถือกำเนิดขึ้นมาเป็นจำนวนมาก ผู้ฝึกยุทธมีอยู่มากมายดังก้อนเมฆ ทางแยกของหัวเมืองหนิงและหัวเมืองชิงมีเมืองเก่าแก่ขนาดเล็กอยู่แห่งหนึ่ง เมืองแห่งนี้มีภูเขาอยู่ด้านหลัง ด้านหน้าเป็นป่าไม้นับเป็นสถานที่ทุรกันดารมีจำนวนประชากรอยู่เพียงแค่หลักพัน นามว่า เมืองพร่างพิรุณ ยามตื่นขึ้นตอนเช้าผู้คนส่วนใหญ่ในเมืองเล็กๆต่างพากันมาที่บ้านของผู้ฝึกยุทธระดับขั้นมหายุทธคนเดียวในเมือง เพื่อฝึกฝนตามคำแนะนำของเขาชายชราผู้นั้นถูกเรียกว่าผู้อาวุโสอู แสงอาทิตย์ยามเช้าแรงกล้าเต็มไปด้วยชีวิตชีวาอาบไล้ลงบนร่างฝูงชน ตามมาด้วยเสียงจอแจจากฝูงชนคล้ายฉากอันแสนสงบสุข ระดับพลังของอูเหล่านับได้ว่าทรงพลัง ทั้งยังใจดีมีเมตตาหลายครั้งที่ผู้คนจากเมืองพร่างพิรุณมาที่นี่ เขามักจะแนะทำให้ทุกคนฝึกฝนทักษะยุทธ ขัดเกลากายาสอนทักษะการต่อสู้หรือเล่าประสบการณ์ชีวิตของเขาให้ฟัง คนที่มาฝึกฝนกับผู้อาวุโสอูมีมากมายหลากหลาย ตั้งแต่เด็กสุดอายุเพียงสี่ห้าขวบ จนถึงแก่สุดสามสิบสี่สิบ กล่าวถึงเมื่อครั้งข้ายังเยาว์วัยไม่ต่างอะไรจากพวกเจ้า ข้าเคยบังเอิญได้พบกับบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในสำนักพินิจกระบี่ เมื่อตอนนั้น ยามเช้าวันนี้หลังจากที่อูเหล่าสอนทักษะการต่อสู้ให้กับฝูงชนแล้ว ก็เริ่มเล่าเรื่องราวของเขาออกมา ผู้คนเกือบทั้งหมดในเมืองพร่างพิรุณต่างฟังเรื่องเล่าด้วยความหลงไหลจนดวงตาเปล่งประกาย โดยมีเด็กยกมือตั้งคำถามเป็นครั้งคราว ทว่าท่ามกลางผู้คนมีหนึ่งร่างนั่งขัดสมาธิอย่างเงียบๆฝึกฝนอยู่ตลอดเวลา วงกลมห้าธาตุลอยเวียนอย่างอ้อยอิ่งบนร่างของเขา ดูดซับกระแสพลังฟ้าดินโดนแสงแดงส่องทะลุผ่านกระทบร่างของเขาจนคล้ายถูกคลุมด้วยผ้าห้าสี แลดูงดงาม ผู้ที่กำลังฝึกฝนมองดูแล้วกลับไม่สามารถคะเนอายุได้ ดูเหมือนว่าเขาจะอายุยี่สิบแต่ก็อาจจะเป็นสามสิบผมของเขายาวพาดบ่าปล่อยสบายสบายดูรุงรังอยู่บ้างเล็กน้อยบนใบหน้ามีหนวดเคราขึ้นแต่ดวงตาลึกกล้ำยังคงดูโดดเด่นเป็นพิเศษ มันใสกระจ่างและสงบราวกับบ่อน้ำที่พบเจอสิ่งใดก็ไม่สั่นคลอน บนตักของเขามีแมวรูปร่างค่อนข้างอ้วนนอนอยู่ บางครั้งมันก็เหมือนจะนอนกรนหลับสนิท บางครั้งก็ลืมตากวาดมองไปรอบๆอย่างเบื่อหน่ายจากนั้นก็หลับตาลงอีกครั้งราวกับไม่มีสิ่งใดดึงดูดความสนใจของมันได้ ท่านอาติงท่านไม่ไปฟังเรื่องเล่าของผู้อาวุโสอูเหล่าหรอกหรือ เรื่องที่เขาเล่าสนุกมากเท่าหากข้าได้กลายเป็นศิษย์สำนักพินิจกระบี่ตามที่เขาเล่ามาจะดีแค่ไหนกันนะ หนึ่งเสียงไร้เดียงสาดังแว่วมา ด้านหน้าผู้ที่กำลังฝึกอย่างหนัก พลันปรากฏร่างของเด็กน้อยน่ารักเงยหน้าขึ้นพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงไร้เดียงสา ผู้ที่ถูกเรียกว่าท่านอาติงไม่ใช่คนของเมืองพร่างพิรุณ แต่เป็นผู้ที่หายไปจากสายตาของทุกคนเมื่อไม่นานมานี้ อย่างติงห้าวอผู้อาวุโสสูงสุดของสำนักพินิจกระบี่ ส่วนแมวสีขาวตัวนั้นก็คือราชาปีศาจเสียเยโว หลังออกจากสำนักพินิจกระบี่ติงห้าวอก็แปลงโฉมมานับพันและเดินทางท่องโลกล่าเพื่อฝึกฝนวิชาและสัมผัสกับวิถีมรรคายุทธอย่างแท้จริงเขายังได้ปิดผนึกการบ่มเพาะกลับไปเริ่มฝึกฝนใหม่ตั้งแต่ขั้นก่อเกิดยุทธในฐานะคนธรรมดาผู้หนึ่ง ทุกขั้นพลังล้วนฝึกฝนธาตุทั้งห้าจนเชี่ยวชาญ ก่อนจะเปลี่ยนไปฝึกกระบวนท่าวิชาไร้พ่ายทีละขั้น เป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วที่เขาเดินทางมาถึงเมืองพร่างพิรุณ แม้ว่าที่นี่จะใกล้หัวเมืองหนิง แต่ก็อยู่ในสถานที่ห่างไกลลับตาคน มีคนนอกสัญจรมาน้อยนักดังนั้นเมื่อติงห้าวอมาถึงที่นี่เป็นครั้งแรก จึงดึงดูดความสนใจของผู้คนจำนวนมากในเมือง เพียงไม่นานทุกคนในเมืองเล็กๆแห่งนี้ก็รู้ว่ามีคนประหลาดพร้อมแมวอ้วนเดินทางเข้ามา ติงห้าวจะขึ้นเขาไปทุกสองสามวัน บางครั้งก็ขึ้นไปทั้งวันไม่รู้ว่าทำสิ่งใด อาจจะฝึกนอฝนทั้งวันทั้งคืนนอกจากนั้นแล้วเขายังชอบมองดูผู้คนฝึกฝนไม่ก็มองดูน้ำตกที่ไหลลงมาจากภูเขา นิสัยไม่อาจคาดเดาได้ดั่งคนชรา ทว่าเนื่องจากติงห้าวอเป็นคนอบอุ่น ทั้งยังไม่เคยทำอะไรผิดปกติในไม่ช้าเขาก็สามารถเข้ากับผู้คนในเมืองได้ มีคนไม่น้อยชอบเอ่ยหยอกล้อกับเขา เช่นว่ามาที่แห่งนี้ทำไมหรือจะเป็นเพราะโดนสาวทิ้งมา สำหรับแมวที่เขาพามาด้วยมันเอาแต่นอนทั้งวันทั้งคืนไม่มีความปราดเปรียวดั่งเช่นแมวทั่วไป แต่แม้ว่ามันจะแปลกไปหน่อยแต่ก็ไม่ดึงดูดความสนใจอะไรจากผู้อื่น ติงห้าวอหยุดการฝึกมองไปที่เด็กน้อยตรงหน้าเขาก่อนยื่นมือออกไปคว้าเด็กน้อยมากอดไว้แล้วใช้หนวดเคราทิ่มไปมา พร้อมกล่าวด้วยรอยยิ้ม หากอยากเป็นศิษย์ของสำนักพินิจกระบี่ เจ้าก็ต้องฝึกฝนอย่างหนักให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น เจ้าถึงจะมีโอกาสทำความฝันให้เป็นจริงได้ คิกคิกคิกโอ้ยท่านาอาติงอย่าเอาหนวดมาทิ่มข้า มันจักกะจี้นะ หลังจากเล่นในอ้อมแขนของติงห้าวออยู่ครู่หนึ่ง เด็กน้อยก็กำมือพยักหน้าออกมาด้วยความหนักแน่น จริงอย่างที่ท่านาอาติงพูดข้ายังต้องฝึกฝนอีกมากเพื่อให้แข็งแกร่งขึ้นจะได้มีโอกาสเข้าเป็นศิษย์ของสำนักพินิจกระบี่ ถ้ารู้เช่นนั้นแล้วก็ตั้งใจฝึกให้ดี มาท่านาอาติงจะฝึกเป็นเพื่อนเจ้าเอง ติงห้าวอพูดขึ้นด้วยรอยยิ้มก่อนจะเริ่มฝึกอีกครั้งไปพร้อมกับเด็กน้อยที่ทำท่าทางมุ่งมั่น สำนักพินิจกระบี่ ติงชุนชิวยืนอยู่บนยอดเขาทอดสายตามองไกลออกไป สายลมแรงพัดชายเสื้อคลุมสะบัดไหว ฟ้าดินเปลี่ยนแปลงแล้วแม้ดูสงบนิ่งแต่ก็เป็นดั่งคลื่นใต้น้ำผันผวนไม่หยุดหย่อน ไม่รู้ว่าท่านพ่อออกท่องโลกเริ่มฝึกฝนกระบวนท่าวิชาไร้พ่ายใหม่อีกครั้งถึงขั้นใดแล้ว หวังว่าจะไม่สายเกินไปเมื่อวันนั้นมาถึง ติงชุนชิวพึมพำออกมาอย่างแผ่วเบา ขณะมองหมู่เมฆครึ้มก่อตัว ท่านประมุข จู่ๆก็ปรากฏร่างเงาสีดำขึ้นมาด้านหลังของเขา ก่อนจะคุกเข่าลงประสานมือทำความเคารพ ติงชุนชิวยังคงยืนอยู่ที่เดิมไม่หันกลับมามอง ว่ามา คนผู้นั้นรายงานออกมา สิ่งที่ผู้อาวุโสสูงสุดได้สั่งการเอาไว้ก่อนจากไป พวกเราล้วนกระทำการแล้วตอนนี้ทางสำนักและตำหนักเทพเจ้าได้เริ่มติดต่อกับแดนต้นกำเนิด ยอดฝีมือหลายคนถูกส่งไปให้ความช่วยเหลือ รวมทั้งเทพดาบผู้อาวุโสจางและเทพกระบี่ผู้อาวุโสฟังตามรายงานจากสายข่าวแล้ว แม้ว่าสถานการณ์ที่แห่งนั้นจะไม่ดีเท่าไหร่นัก แต่ก็ยังไม่ถึงจุดวิกฤตในตอนนี้ ส่วนทางด้านของติงถงยังคงไม่พบเห็นว่าปรากฏตัว ดี ดีมากท่านพ่อเคยกล่าวเอาไว้ว่าแดนต้นกำเนิดมีพันธมิตรหลากเผ่ากำลังต่อต้านกองทัพแห่งความมืดอยู่ที่นั่น แม้ว่าจะรักษาสถานการณ์ไว้ได้ชั่วคราวจนเกิดเป็นความสมดุล แต่หากติงถงเคลื่อนไหวสมดุลก็จะถูกทำลายลงตอนนี้พวกเราทำได้แต่เพียงตัดไฟตั้งแต่ต้นลอมอ ติงชุนชิวพยักหน้าน้ำเสียงของเขาแสดงให้เห็นถึงพายุที่กำลังเริ่มก่อตัว มีสิ่งใดอีกหรือไม่ นอกจากพวกเราสำนักพินิจกระบี่และตำหนักเทพเจ้าแล้ว ตำหนักเทววิสุทธิ์ของราชวงศ์ภูษาขาวเองก็เริ่มส่งกำลังพลบางส่วนไปยังแดนต้นกำเนิด ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังตามหาราชาภูษาขาว มู่เทียนหยางเพื่อช่วยเขาต่อกรกับกองทัพแห่งความมืด ผู้นำทัพของพวกเขาคือเสนาธิการชิงหอรองอ คนผู้นั้นรายงาน ตำหนักเทววิสุทธิ์ เสนาธิการชิงหลง อือแม้ระดับการบ่มเพาะของเสนาธิการชิงหลงจะไม่สูงมากนัก แต่เขาก็มีความเฉลียวฉลาดเป็นอย่างยิ่ง ดังเช่นจูเกอเหลียงในยุคสามก๊ก ด้วยความช่วยเหลือของเขาคงสร้างประโยชน์อย่างมากในการต่อสู้กับกองทัพแห่งความมืด พวกเจ้าจงส่งคนไปที่ตำหนักเทววิสุทธิ์ บอกพวกเขาว่าราชาภูษาขาวอยู่ที่เผ่าอัคคีสวรรค์ในแดนต้นกำเนิด เพียงผ่านยอดเขาเยือกแข็งไปก็จะถึงดินแดนเผ่าออวี่ บอกพวกเขาเกี่ยวกับสถานะของราชาภูษาขาวในเผ่าออวี่ ขอรับ หลังจากติงห้าวอออกคำสั่งร่างของคนผู้นั้นก็หายไปณโลกสวรรค์มัคคายุทธแม้จะเต็มไปด้วยข้อพิพาทเล็กน้อยตลอดเวลา แต่ก็เรียกได้ว่าสงบสุขทว่าหลังจากสำนักพินิจกระบี่ตำหนักเทพเจ้าและตำหนักเทววิสุทธิ์เริ่มเคลื่อนไหวแล้ว ที่นี่ก็ไม่สงบสุขอีกต่อไป แม้ภายนอกมองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง แต่เหล่าคนระดับสูงของหลายสำนักหรือผู้ที่ทราบข่าวสารฉับไวต่างตระหนักได้จากการเคลื่อนไหวของมหาอำนาจทั้งสาม แม้ไม่รู้ว่าพวกเจ้าไปที่แห่งใด แต่ก็รับรู้ว่าไม่ใช่เรื่องสามัญธรรมดา โลกสวรรค์มัคคายุทธถูกบรรยากาศตึงเครียดแทรกซึมอยู่ช่วงระยะหนึ่ง ในเวลาเดียวกันนั้นเองข่าวลือทุกประเภทไม่ว่าจะจริงหรือเท็จ ต่างพากันแพร่กระจายไปทั่วทุกซอกทุกมุมของแผ่นดินราวกับโรคระบาด แม้แต่สถานที่ทุรกันดารบางแห่งยังได้ยินข่าวลือเหล่านั้น ได้ยินมาว่ากองกำลังทั้งสามได้ค้นพบดินแดนแห่งใหม่ การเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของพวกเขาในครั้งนี้ก็เพื่อการสำรวจและยึดครองแผ่นดิน หือๆเท่าหากพวกเขาทำสำเร็จบางทีแผ่นดินของพวกเราอาจจะขยายอีกก็ได้ ไร้สาระใครบอกว่าพวกเขาจะยึดครองดินแดนกัน เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าผู้ใดยืนอยู่เบื้องหลังสำนักพินิจกระบี่ ท่านผู้นั้นสนับสนุนการอยู่อย่างสงบสันติมาโดยตลอด แถมสำนักพินิจกระบี่ก็วางตัวห่างไกลจากโลกเสมอ แม้ว่าจะเป็นการค้นพบแผ่นดินใหม่ เจ้าคิดว่าสำนักพินิจกระบี่จะส่งคนไปอ้างสิทธิ์ในดินแดนหรือ ถึงเจ้าจะพูดเช่นนั้นก็เถอะแต่ถ้าพวกเขาไม่ได้อยากจะยึดครองดินแดน เช่นนั้นจะทำไปเพื่อสิ่งใด เหอะเหอะถ้าเจ้าไม่รู้ก็อย่าพูดไร้สาระ ข้าได้ยินมาว่าที่นั่นมีปีศาจชั่วร้ายอยู่ดังนั้นทั้งสามกองกำลังจึงต้องการกวาดล้างพวกมัน ฟังที่เจ้าพูดมามีโอกาสเป็นไปได้มากทีเดียว ที่แท้ข่าวที่พวกเจ้าและข้าได้ยินมาก็คล้ายคลึงกัน กล่าวว่ามีปีศาจร้ายต้องการจะรุกรานโลกสวรรค์มัคคายุทธของพวกเรา คนแรกที่สังเกตเห็นคือสุดยอดจักรพรรดิติง ดังนั้นเขาจึงเรียกระดมกองกำลังทั้งสามมาร่วมต่อสู้เพื่อกำจัดพวกมัน เวลาล่วงผ่านไปหลายปีโดยไม่รู้ตัว ในช่วงเวลาที่ผ่านมาข่าวลือต่างๆไม่เพียงแต่ไม่จางหายหากยังทวีเพิ่มมาขึ้นเรื่อยๆ เหตุผลคือกองกำลังยักษ์ใหญ่ทั้งสามส่งกำลังคนออกไปมากขึ้น เหล่าผู้ฝึกยุทธบางคนที่คิดว่ากองกำลังทั้งสามได้ค้นพบแผ่นดินใหม่ ในที่สุดก็ได้ค้นพบว่าสิ่งที่กองกำลังทั้งสามทำแท้จริงแล้วคือการปราบปรามความชั่วร้ายบางอย่าง เพราะไม่กี่ปีต่อมาก็เกิดเหตุการณ์ครั้งใหญ่ปะทุขึ้น ทำลายความสงบสุขของแผ่นดินที่มีมานานนับพันปี นำพาเข้าสู่สงครามครั้งแรก